สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pink Light Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนโซโล่กลางนะครับ เพลงขอเป็นตัวเลือกนะครับของพี่หนุ่ม KALA นะครับ เพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ของ G major นะครับ ก่อนอื่นนะครับตั้งสายให้ตรงนะครับ เพลงนี้ตั้งสายมาตรฐานนะครับ ทีนี้นะครับมาดูกันเลยนะครับ จะเล่นแบบนี้นะฮะเริ่มที่สายสี่นะครับ ช่องที่สามสไลด์มาช่องห้า แล้วก็ช่องเจ็ด นะครับ แล้วก็สไลด์มาช่องเก้า แล้วก็กลับไปที่ช่องที่ห้าเหมือนเดิม ทั้งหมดอยู่บนสายสี่นะครับนะ รวมกันอีกครั้ง นะครับ เล่นจริง ต่อไป สายห้าช่องห้า ดีดสองที ที่ที่สองนะครับ สไลด์มาช่องเจ็ด นะครับ จะเป็นแบบนี้ ต่อไปสายสี่ ช่องห้าดีดสองที นะครับ รวมกันอีกครั้ง ต่อไปสายห้าช่องเจ็ด แล้วก็สายสี่ช่องเจ็ดสไลด์มาเก้า แล้วก็ดึงกลับมาช่องเจ็ด โดยไม่ต้องดีดซ้ำนะครับ ดีดแค่ตอนสไลด์ไป แล้วก็ดึงนะครับรวมกัน นะครับ เราก็จะได้ท่อนแรกแล้วนะครับของโซโล่กลางนะครับ ทวนทั้งหมดนะ ท่อนต่อไป สายสองช่องแปด แล้วก็ช่องสิบ แล้วก็สไลด์ไปสิบสอง แล้วก็กลับมาแปดเหมือนเดิม นะครับ ทั้งหมดอยู่บนสายสองนะฮะอีกครั้ง นะครับ ต่อไป สายสามช่องเจ็ดดีสองที ที่ที่สอง hammer on มาช่องเก้า นะครับ จะเป็น นะฮะ รวมกัน นะครับ ต่อไปสายสองช่องแปดดีสองที แล้วก็ช่องสิบ นะครับ รวมกัน ต่อไป สายสาม ช่องเจ็ด hammer on มาเก้า แล้วก็สไลด์มาสิบ แล้วก็ดึงกลับไปเก้า แล้วก็เกี่ยวมาเจ็ด ทั้งหมดอยู่บนสายสาม โดยการดีดครั้งเดียวนะเมื่อกี้ผมจะดีดแค่ตอนสังเกตดูนะฮะ ท่อนเมื่อกี้นะครับสายสามช่องเจ็ดดีดแค่ตอน hammer on ครั้งเดียว สายสามช่องเจ็ด hammer on มาช่องเก้า แล้วก็สไลด์มาสิบ ดึงกลับมา เก้าเกี่ยวกลับมาเจ็ด นะครับโดยการดีดครั้งเดียวจะเป็น สไลด์ดึงเกี่ยวนะครับ เล่นจริง นะครับเล่นจริงมันจะเล่นเร็วๆแบบนี้ นะครับมันจะให้เสียงแบบสำเนียงนะฮะ นะครับ อ่ะท่อนต่อไปนะฮะ สายสองช่องสิบสไลด์มาสิบสอง แล้วก็สายหนึ่งช่องสิบ ดีสองที แล้วก็สายสองช่องสิบสอง สายหนึ่งช่องสิบ สไลด์มาสิบสอง นะครับช้าๆอีกครั้ง นะเล่นจริง ท่อนต่อไป สายหนึ่งช่องเจ็ด แล้วก็สายสองช่องสิบดันหนึ่งเสียงเต็ม อ่ะวิธีการดันหนึ่งเสียงเต็มนะครับอธิบายคร่าวๆนะฮะ อ่ะเมื่อกี้ผมบอกให้ดันสายสองช่องสิบใช่ไหมครับ วิธีการวัดหนึ่งเสียงเต็มก็คือนับเข้ามาที่ช่องจากช่องเราดันนับเข้ามาสองช่อง หนึ่ง สองก็จะเป็นช่องสิบสองนะครับให้ดีด ช่องสิบสอง ฟังเสียงดู นะครับเราจะดันช่องสิบให้ได้เสียงนี้ อ่ะก็ดันขึ้นไป ดันค้างไว้แล้วก็ดีด สังเกตดูว่าจะเป็นเสียงเดียวกันอันนี้ก็ก็คือระยะห่างของเสียงหนึ่งเสียงเต็มก็คือห่างกันสองช่องของกีตาร์นับเข้ามานะครับอ่ะเข้าใจนะครับ อีกครั้งสายหนึ่งช่องเจ็ด แล้วก็สายสองช่องสิบดันหนึ่งเสียงเต็ม แล้วก็ผ่อนลงมาที่สิบเหมือนเดิม นะครับอีกครั้ง นะครับจะได้แบบนี้ ต่อไป สายสองช่องแปด แล้วก็ช่องสิบ แล้วก็สไลด์มาสิบสอง โดยไม่ดีดซ้ำนะครับ ก็จะเป็น ดันผ่อน ช่องแปด ช่องสิบ สไลด์มาสิบสอง นะครับ ต่อไป สาย สามช่องเจ็ด แล้วก็สายสองช่องสิบ เหมือนเดิมครับดันหนึ่งเสียงเต็ม แล้วก็ผ่อนลงมาที่สิบเหมือนเดิม นะครับจะเป็น ต่อไปสายสองช่องแปดดีดสองที นะครับ ก็จะเป็น ต่อไป สายสองช่องสิบสไลด์มาสิบสอง แล้วก็สายหนึ่งช่องสิบ นะครับอีกครั้ง นะครับ ท่อนต่อไป สายสามช่องสิบสองครับคราวนี้ สไลด์มาช่องสิบสี่ แล้วก็จบที่สายหนึ่งช่องสิบสี่ ดันครึ่งเสียง นะครับวิธีการดันครึ่งเสียงนะครับก็ วิธีวัดก็เหมือนกับ วัดการดันเต็มเสียงนะครับครึ่งเสียงมันจะห่างกันหนึ่งช่องของกีตาร์แล้วก็ นับจากช่องที่เราดันนะครับช่องสิบสี่สายหนึ่งนับเข้ามาก็จะเป็นช่องสิบห้า นะครับให้ดีดช่องสิบห้าฟังแล้วก็ดันขึ้นไป ดีดฟังดูจะได้เสียงเดียวกัน อันนี้ก็คือระยะห่างครึ่งเสียงนะครับ อีกครั้ง สายสามช่องสิบสองสไลด์มาสิบสี่ แล้วก็จบที่สายหนึ่งช่องสิบสี่ ดันครึ่งเสียง นะครับ นะครับผมเล่นรวมกันทั้งหมด อ่านะฮะ ก็ส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับจบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนโซโล่นะครับเพลงขอเป็นตัวเลือกนะครับผมเพลงนี้ก็ เมโลดี้เพราะดีนะครับเอาไปฝึกเล่นกันดูนะครับผมเจอกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ